ในหลายพื้นที่ริมชายฝั่งของญี่ปุ่นโดยเฉพาะแถบจังหวัดอิวาเตะและมิยากิ เป็น2จังหวัดที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคโทโฮคุซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศญี่ปุ่น มีตำนานเล่าขานถึงหญิงสาวลึกลับที่เรียกว่าอิโสะออนนะหรือหญิงโขดหิน ซึ่งมักปรากฏตัวในคืนที่หมอกลงจัดบริเวณริมโขดหินที่ทะเล ตามตำนานว่าเธอคือวิญญาณของหญิงสาวที่ถูกชายผู้เป็นที่รักทอดทิ้ง ไว้ริมทะเลยามกลางคืน บางเรื่องเล่าว่าเธอถูกหลอกลวงให้คนรัก รอ รอ และรอ สัญญาณว่าจะกลับมา แต่ชายคนนั้นไม่เคยโผล่หัวมาอีกเลย ความเศร้าสร้อยและความเหงาผสมกันจนกลายเป็นความโกรธแค้นทำให้วิญญาณเธอไม่อาจพักผ่อน เธอจึงกลายเป็นเงาในหมอกมักล่อลวงชายหนุ่มที่เดินผ่านบริเวณนั้นด้วยเสียงร้องและรูปลักษณ์ที่งดงาม เหยื่อที่เธอล่อลวงจะถูกพาไปยังโขดหินลื่นและจมหายไปในทะเลลึก ไม่มีใครเคยรอดชีวิตกลับมาเล่าเรื่องได้ เหตุการณ์ลึกลับนี้ถูกใช้เป็นคำเตือนแก่ผู้คนไม่ให้กล้าเข้าใกล้ชายฝั่งในยามค่ำคืน โดยเฉพาะในช่วงที่หมอกลงหนา บางเวอร์ชันของตำนานยังบอกอีกว่าอิโซะออนนะไม่ใช่แค่ปีศาจที่แท้ แต่ยังคงเป็น ผู้ที่รอคอยความรักและรอการคืนดีด้วยหัวใจที่แตกสลาย ทุกเสียงเรียกที่ได้ยินคือเสียงสะท้อนจากความโดดเดี่ยวและความเศร้าที่ไม่มีที่สุด หากในคืนโพล้เพล้หมอกลงจัด คุณเดินเงียบๆอยู่แล้วคุณเจอผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวสลวย ผิวซีดราวศพที่เพิ่งขึ้นอืด เสื้อผ้าที่สวมใส่เปียกชุ่มแฉะราวกับเพิ่งลุกขึ้นมาจากท้องทะเลลึก ให้หลีกเลี่ยงไว้เพราะเธอคนนั้นอาจเป็นอิโซะออนนะ เธอจะคอยล่อลวงชายหนุ่มที่เดินผ่านทางบริเวณนั้นโดยใช้เสียงร้องหรือท่าทางที่เย้ายวนเพื่อดึงดูดเหยื่อ เหยื่อที่เธอล่อลวงมักถูกพาไปยังคลื่นใต้ทะเลลึกและหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ในเรื่องเล่าบางเรื่อง เธอไม่ได้เป็นเพียงปีศาจร้ายที่ล่อลวงเหยื่อ แต่ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความเศร้าโศก ความโดดเดี่ยว และคำสาปจากความรักที่ไม่มีวันสมหวัง Life Survival Guide 1 อย่าเดินไปโขดหินหรือจุดหมอกหนาแม้ว่าจะได้ยินเสียงคนร้องให้ช่วยหรือเสียงเงาแปลกๆ หรือเห็นเงาจากหญิงสาวลึกลับก็ตาม อย่าพูดคุยกับหญิงแปลกหน้าที่อยู่ใกล้ทะเลโดยเฉพาะเรื่องคนที่มาคนเดียว บางตำนานบอกว่าถ้าเธอมองคุณก่อน ต่อให้คุณหนี คุณก็จะตกทะเลอยู่ดี คำแนะนำเพิ่มเติม หากคุณรู้สึกว่าคุณถูกติดตาม ถูกดึงดูดจากเสียงลึกลับ หรือ อะไรที่มันแปลกๆ ให้รีบออกจากพื้นที่นั้นโดยทันที โดยไม่หันกลับไปมอง สาวๆเวลาเจอคนแปลกหน้าก็เดินหนีเอานะคะ ตำนานอิโซะออนนะมีรากฐานมาจากช่วงยุคมุโรมาจิในปี 1336 ถึงปี 1573 ซึ่งเป็นยุคที่เรื่องเล่าของ Yokai และจิตวิญญาณบูมมากๆในธรรมชาติตรงนั้น โดยเฉพาะชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมทะเล เรื่องเริ่มเล่าขานถึงหญิงสาวลึกลับที่ปรากฏตัวตามชายฝั่งในค่ำคืนที่มีหมอกหนาจัด ตำนานนี้ได้รับการบันทึกและแพร่หลายมากยิ่งขึ้นในยุคเอโดะปี 1603 ถึงปี 1868 ผ่านหนังสือเรื่องเล่าและนิทานพื้นบ้านที่นิยมมากๆในช่วงนั้น ผ่านนักเล่าเรื่องไคดันชิ มักใช้เรื่องของอิโซนะเพื่อเตือนคนไม่ให้เข้าใกล้ชายฝั่งในยามค่ำคืนและสื่อถึงความลึกลับและอันตรายของธรรมชาติริมทะเล โดยตำนานอิโซะออนนะมีรากฐานมาจากเรื่องเล่าของหญิงสาวที่ถูกทอดทิ้งริมทะเล บางคนถูกรักและสัญญาว่าจะกลับมาแต่เขาไม่กลับมา บางคนถูกหลอกให้รอ รอจนร่างกายจมหายไปในพร้อมหมอกของทะเล วิญญาณของเธอจึงกลายเป็นเงาเฝ้าหาด ไม่ใช่เพื่อแก้แค้น แต่เพราะยังรออยู่ และอาจหมายถึงความรักที่ล้น จนกลายเป็นคำสาป หรืออีกด้านหนึ่ง ตำนานนี้อาจสะท้อนถึงผู้หญิงที่สังคมลืม หญิงชรา หญิงม่าย หรือแม้แต่คนที่เคยมีความรักแต่ถูกทำให้ไร้ตัวตน จนกลายเป็นผี ไม่ใช่เพราะเธอชั่วร้าย แต่เพราะโลกไม่เคยเหลียวมองเธอเลย ในบางเวอร์ชันอิโซโอนะไม่ใช่ผีฆ่าคน แต่เป็นวิญญาณของการรอคอยที่ยิ่งใครรู้สึกโดดเดี่ยว ก็ยิ่งได้ยินเสียงร้องของเธอชัดเจน ต่อมาเรามาพูดถึงทฤษฎีประกอบความเป็นไปได้กันนะคะ เริ่มต้นที่ Collective Shadow จากจัง ตัวละครหญิงลึกลับในทะเลอาจเป็นเงาร่วมของสังคมที่ไม่ยอมรับอารมณ์เศร้า สูญเสียและความโดดเดี่ยวในเพศหญิง ต่อมาคือ Repressions จาก Flood ความเศร้า ความสูญเสียที่ถูกกดไว้ อาจเป็นการแปรรูปเป็นผีที่ไม่มีใครอยากพูดถึง สุดท้ายคือ social invisibility คนที่ไม่มีที่ยืนในสังคมมักถูกลบหายจากประวัติศาสตร์ เหมือนถูกคลื่นกลืนกินเข้าไป เชื่อมสู่ประเด็นต่อมาว่าทำไมอิโซนะต้องล่อด้วยเสียง โดยเสียงของนางนั้นไม่ใช่เสียงกรีดร้องหรือคำสาป แต่กลับเป็นเสียงที่อ่อนโยนคล้ายกับคนที่กำลังเรียกหาด้วยความเหงา เศร้า หรือคิดถึง เป็นเสียงที่ไม่ได้น่ากลัวทันที แต่น่าดึงดูดในระดับอารมณ์ เป็นการคอต่อเหยื่อด้วยความอ่อนโยนที่ทำให้เหยื่อไม่อยากหนี โดยแอดมินลองทำเสียงขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์อยากให้ผู้ฟังพอนึกภาพออกตามนะคะ แต่หวังว่าจะไม่หนักหรือเยอะจนเกินไป
อย่าไป อยู่ตรงนี้ เป็นเพื่อนฉันได้ไหม
และนี่คือรูปแบบของ emotional manipulation การดึงดูดเหยื่อด้วยความเห็นใจหรือความต้องการความช่วยเหลือ ทำให้คนฟังเดินเข้าหาด้วยความรู้สึกว่าอยากเข้าใจหรืออยากปลอบประโลม ความงามของอิโซนะจึงเปรียบเหมือนกับดักที่ห่อหุ้มด้วยความงดงาม เป็นภัยเงียบของสังคมที่มักมองข้าม เหมือนคนที่ดูดีน่าสงสารแต่แฝงด้วยแรงผลักดันบางอย่างที่อันตราย การเป็นเหยื่อที่เดินไปหาเอง เปรียบได้กับผู้ที่ตกหลุมรัก หลงเชื่อหรือยอมรับคนที่ทำร้ายตนเองเป็นสัญลักษณ์ของ trauma bonding หรือความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดซ้ำๆ แต่ก็ยังกลับไปหา โอ้ย การอ้างอิงจิตวิทยาชุดที่เกี่ยวข้องต่อมาคือ Projection Flood เป็นเสียงร้องของอิโซอนะอาจเป็นภาพสะท้อนของความเศร้าที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของเหยื่อเอง และ Anima Archetype ของจัง หญิงสาวผู้เย้ายวนแต่ทำลายอาจเป็นภาพแทนของอารมณ์และความต้องการลึกๆของความไร้จิตสำนึก Trauma Bonding ดัตตันและพาร์เตอร์ปี 1993 เมื่อเหยื่อรู้สึกถึงความผูกพันและการกระทำรุนแรงเพราะถูกดึงด้วยอารมณ์เชิงบวกและลบสลับกัน และสุดท้าย Uncanny ที่เราเจอประจำของ Flood ปี 1919 ความงดงามที่คุ้นเคยแต่กลับแฝงไว้ด้วยความสยดสยองที่เราไม่อาจเข้าใจได้ เพื่ออธิบายเพิ่มเติมทางกายภาพนะคะ เราจะบอกภัยจากทะเลมันมี rough wave กับสึนามิ ทีนี้ทำไมเราถึงคิดว่าเป็น rough wave มากกว่าสึนามิ เนื่องจาก rough wave เนี่ยเป็นคลื่นยักษ์ขนาดใหญ่ที่สูงเฉียบพลันมากถึง 2-3 เท่าจากคลื่นทั่วไป โดยมักเกิดแถบทะเลญี่ปุ่น โดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า คลื่นลูกเดียวสามารถลากคนจากโขดหินหรือท่าเรือหายไปต่อหน้าต่อตาได้ภายในชั่วครู่ โดยการเกิดของคลื่น rough wave นั้นจะเป็นการรบกวนของคลื่นหรือปฏิสัมพันธ์ระหว่างคลื่นกับกระแสน้ำ ในขณะที่ตามธรรมชาตินั้นน้ำและผิวน้ำลึกชันไม่สามารถคาดเดาได้ เมื่อเรารวม factor อย่างโขดหิน คลื่นแรงและการหายตัวไปในทะเลกลายเป็นนี่คือจุดที่อันตรายมากบริเวณริมโขดหิน ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่คนที่เข้าไปใกล้อาจถูกกลืนโดยคลื่นตามธรรมชาติ ตำนานอิโซอะนะจึงอาจเป็นการพยายามอธิบายเหตุผลลึกลับของคนที่หายไปบริเวณริมทะเลอย่างลึกลับ และเฉียบพลัน ปรากฏการณ์ Fog and Negative Buoyancy เมื่อร่างกายจมน้ำในทะเลลึกร่างกายจะไม่ลอยขึ้นในทันที ทำให้ผู้คนหายตัวไปเหมือนหายไปในหมอกแบบไม่มีร่องรอย เมื่อเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ในวันที่ทะเลมีหมอกลงจัด หรือ Sea Fog จะทำให้ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ จึงกลายเป็นการหายตัวอย่างไร้ร่องรอย จุดเริ่มต้นของความเชื่อที่ว่ามีผีในหมอกหรือหญิงสาวล่อลวงคนลงทะเล แอดมินขออนุญาตนำอภินันทนาการมาให้ผู้ฟังทุกท่านนะคะ ด้วยการกดลิงก์เอาเองนะคะจากรูปภาพ <laughs> อันนี้เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในเมื่อก่อนค่ะ เหตุเกิดขึ้นด้วยเรือสำราญล่มลงเนื่องจาก rough wave ที่สูงมากกว่า 21 เมตร โถมใส่เรือโดยไม่คาดคิด ทำลายหน้าต่างชั้นบนสุดและคนบาดเจ็บหลายราย ภาพที่ 2 เกิดขึ้นจากบริเวณอิวาเตะและอาโอโมริ มีคนรายงานหลายครั้งในหมู่บ้านชาวประมงว่าคนหายตัวไประหว่างยืนบนโขดหิน ชาวบ้านเรียกว่าคลื่นผี หรือเชื่อว่าถูกผู้หญิงผมยาวในหมอกพัดพาไป และแล้วก็มาพบกับจิตวิทยาชุดสุดท้ายของสารคดีครั้งนี้ เรียกสารคดีได้หรือเปล่านะ ได้ไม่ได้ก็คอมเมนต์ให้ฟังนิดนึงนะคะ เริ่มไม่มั่นใจในตัวเองละ <laughs> การเชื่อมโยงหลอกล่อของอิโซอานะกับทฤษฎีจิตวิทยา มาด้วยธีมของทะเลมาจากความลึกลับและการพรากจาก อิโซอานะไม่ได้ใช้เสียงร้องไห้หรือเสียงเรียกชื่อเพื่อดึงดูดเหยื่อให้เข้าใกล้เป็นหลัก แต่เสียงที่คุ้นเคยนี้ทำให้สมองมนุษย์หลงเชื่อและต้องการตอบสนอง นี่คือกลไกเดียวกับที่นางเงือกในตำนานตะวันตกใช้ล่อลวงนักเดินเรือ ซึ่งในทางจิตวิทยาเราเรียกการล่อลวงนี้ว่า Auditory Deception ทำให้ความรู้สึกปลอดภัยเทียมมาแทนที่ความระวังตัว ต่อมาเราจะพูดถึงรูปลักษณ์ของอิโซนะที่ดูสวยงามและน่าดึงดูด จนทำให้ชายหนุ่มหลายๆคนรู้สึกปลอดภัยและอยากเข้าใกล้ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นกับดักแสนหวานที่อันตราย ตามหลักของทฤษฎี Uncanny Valley ซึ่งอธิบายแล้วว่าความเป็นจริงสิ่งใดนั้นใกล้เคียงกับมนุษย์แต่ไม่เหมือนจริง สมองจะให้ความรู้สึกไม่สบายใจและหลอนในขณะเดียวกัน ความงามก็ทำหน้าที่เป็นกลยุทธ์ทางสังคมหรือ Social Engineering ที่ใช้หลอกล่อเหยื่อให้ใจอ่อนและเข้าใจผิด ซึ่งสิ่งนี้นำไปสู่ Cognitive Dissonance เป็นความขัดแย้งทางความคิด การที่อิโซโอนะมีทั้งความงดงามและความน่ากลัวในตัวเองทำให้เกิดความขัดแย้งในใจของผู้พบเห็น สมองพยายามประมวลผลว่าเธอคือใครกันแน่ จึงทำให้เกิดความรู้สึกสับสนและหลอนในเวลาเดียวกัน 3. การใช้ความเห็นใจและความเหงาเชื่อมกับ attachment theory และ emotional manipulation ได้ยังไง เนื่องจากเสียงเรียกที่เหมือนคนร้องไห้หรือแสดงความเหงาทำให้เหยื่อกระตุ้นความเห็นใจหรืออยากช่วย เหมือนกับภาวะยึดติดทางอารมณ์เป็น attachment อย่างหนึ่ง ที่บางครั้งก็ทำให้คนที่ตัดสินใจผิดพลาดในการเลือกใครสักคน อิโซโอนะจึงใช้จุดนี้หลอกล่อเหยื่อทางอารมณ์ โดยอาศัยความอ่อนแอทางจิตใจของเหยื่อผ่านการจัดการความรู้สึก ซึ่งเป็น emotional manipulation การชักนำเหยื่อไปยังโขดหินหรือริมทะเลที่คลื่นแรง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เหยื่อไม่สามารถหนีไปไหนได้ อันเป็นพื้นที่ของเธอ เหยื่อที่เข้ามาจะสูญเสียความปลอดภัยและพื้นที่ส่วนตัวสร้างความรู้สึกถูกบุกรุก และสูญเสียการควบคุม พฤติกรรมนี้สะท้อนทฤษฎีอาณาเขตทางจิตวิทยาที่กล่าวถึงความสำคัญของพื้นที่ส่วนตัว และความปลอดภัยต่อสติ อิโซอานะมักไม่พูดหรือให้สัญญาณชัดเจน การไม่รู้ว่าเธอต้องการอะไรหรือทำอะไรต่อไปทำให้เกิดความกลัวลึกๆในจิตใจของเหยื่อ ซึ่งเป็นตัวอย่างของความกลัวต่อสิ่งที่เราไม่รู้จักและไม่สามารถควบคุมได้ ซึ่งนี่คือหนึ่งในพื้นฐานของความกลัวของมนุษย์ มาถึงช่วงท้ายเหมือนเดิมนะคะ เราจะเทียบอิโซนะกับ Identity ในประเทศอื่นว่าเขาคล้ายกับ Identity ตนไหนบ้าง เริ่มต้นที่จีนค่ะ ชุยกุย เป็นวิญญาณของคนจมน้ำที่วนเวียนอยู่ในแหล่งน้ำเพื่อลากเหยื่อรายต่อไปลงไปตายเหมือนตนเอง เป็นในเชิงหาตัวตายตัวแทนค่ะ ตนที่2มาจากเกาหลี มุยกุยชิน เป็นผู้หญิงที่ตายโดยไม่ยุติธรรมในน้ำ มักดึงคนอื่นลงไปด้วยมาพร้อมกับความแค้นและความเศร้า เธอเป็นอุทาหรณ์ให้ชาวเกาหลีกลัวการเล่นน้ำตอนกลางคืน เพราะเชื่อว่าผีจะดึงขา และสุดท้ายมาจากฟิลิปปินส์ ซิเรนา เป็นนางเงือกเสียงไพเราะที่ใช้เสียงล่อลวงนักเดินเรือ สรุปความเหมือนนะคะ ทุกตนเนี่ยใช้ภาพของหญิงสาวเป็นตัวแทนของความสูญเสียและการหลอกลวง ซึ่งเชื่อมโยงกับการดับสูญทางน้ำ ความกลัวในสิ่งที่มองไม่เห็นและแรงดึงจากความสัมพันธ์ที่ยังไม่จบสิ้น ส่วนความต่างทางวัฒนธรรม ทางจีนเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องเวรกรรมเป็นหลัก โดยการหาคนตายมาแทนที่ ส่วนตัวตนของเกาหลีเขาจะเน้นความแค้น ซึ่งเขาเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้รับความยุติธรรม ในเชิงของทางฟิลิปปินส์จะใช้เสน่ห์ที่เหลือร้าย เพื่อทำให้คนตายเพราะหลงใหล ท้ายที่สุดนี้ Yokaimemo ขอขอบคุณทุกท่านที่ไม่ว่าจะมากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์ในใจ <laughs> ก็ดีใจมากค่ะ ที่มีคนดูในงานผลงานที่เราทำ มันเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่มากจริงๆ สำหรับวันนี้ฝันดีนะคะ บ๊ายบาย